ถอดแว่นเตรียมตัวเข้างานคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง แม่เปิดบ้านยามใดเนาะ แม่ย่าเปิดบ้านยามใด เปิดตาไว้เด้อจ้ะ กินข้าวก่อนจัดไปจ้ะพี่วัน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เปิดตาเปิดใจไว้เด้อพี่สาวเด้อ แม่ย่าก็สวัสดีและยินดีที่ได้รู้จักพ่ออมรเทพเด้อจ้ะเด้อ ผ่องพรรณก็ช่วงนี้ก็สิเปิดค่าการมองเห็นเจ้าของหลายๆ จ้ะ ก็เลยสิบ่ได้มาหน้าบ้านเนาะ สวัสดีแม่ไม้งามจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าบ่ฮอดแม่ไม้งามเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอโทษหลายๆ แม่จ๋า ไปย้อนหลังให้คือเก่าแล้วล่ะจ้ะ ไปลำโพงข้างซ้ายให้คือเก่าแล้วแม่ ฮ้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเนาะ อันนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วจ้ะ สวัสดีรอบห้องจ้า สวัสดีเช่นกันจ้ะพี่สาว เลิฟมากมาย กินข้าวไปเนาะพี่วันเนาะ กินข้าวหรือยัง 1 ชั่วโมง ไปขึ้นหน้าเฟซคือกันจ้ะ แต่ว่าย้อนหลังเด้อแม่เด้อ เห็นซ้าจ้ะแม่จ๋า ผ่องพรรณมาเห็นแม่เกือบเพีย 5 โมงกว่าแล้ว ขอบคุณทุกๆ โปรไฟล์ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมทักทายบ้านผ่องพรรณนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ยาวไปยาวไป แบบนี้งานออนไลน์งานของเฟซบุ๊ก แม่นเฮาสิก้าวขาเข้าไปจั่งใด เฮาบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ เฮาก็สิได้ยากจักหน่อย แม่นเฮาผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้ว เฮาก็สิ สวัสดีจ้า สวัสดีทักทายพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนจ้ะ สวัสดี AI สวัสดีเฟซบุ๊ก เอาโทรศัพท์ให้เนยให้หน่อยไป ไหนๆ ก็ได้อยู่ในกล่อง สวัสดีจ้า คำคิด ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณมากมายนะจ้า สวัสดีจ้า รักๆ จับมือกันไว้นะ ว่าซั่น แม่ย่าหลานหลายก็สวัสดีพ่ออมรเทพจ้ะ พ่ออมรเทพก็สวัสดีแม่สมดีจ้า ทานข้าวหรือยังน้องผ่องพรรณ เรียบร้อยแล้วจ้ะ แม่กิ๊ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ อมรเทพ สวัสดีคุณอมรเนาะ แม่ตุ้นก็สวัสดีพ่ออมรเช่นกัน ตัวละ
ตัวเดียว
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ออกก็ลดลง
ตำบักหุ่งแม่จ๋า ก็ไม่เป็นไร อร่อยคือเก่าเหมือนเดิม ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ มาเปิดตาเปิดใจให้ผ่องพรรณคุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณพ่ออดุลด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพ่อจ๋า ขอบคุณมากจ้ะ สวัสดีคุณอมรจ้าเนาะ พี่หนูจันก็สวัสดีพ่ออมรเช่นกันจ้ะ ยาวไปยาวไป ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณทุกดวงตาดวงใจเด้อจ้ะเด้อ เสียงรถกระดังแฮง ถ้าพ่ออดุลเฮ็ดที่คือพ่ออดุลเปิดอยู่ทุกมื้อนี่ ถ้าเฮ็ดแล้วนาทีขึ้น พ่อก็เฮ็ดไปคือเก่าจ้ะ เพราะว่าระบบเพิ่นจับพ่อแล้ว หยุดจ้ะพี่น้องจ้ะ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งบางเทื่อก็มื้อหนึ่ง บางเทื่อเดือนหนึ่งก็บ่ได้หยุดเลยก็มีจ้ะ คนขยันก็สิประมาณนี้แหละ นี่เด้อ อีหลีจ้ะ อันนี้บ่แม่นเรื่องโกหก บ่แม่นเรื่องหลอกพี่น้องจ้ะ อันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะ ผู้ใดมีบักพร้าวกินได้แฮงดี กินได้ทุก ยังบ่ทันได้ปล่อยให้จมปัวปะเนาะ ถ้าเพิ่นบ่มี ถ้าเพิ่นในพ่อๆ แม่ๆ ในชมรมบ่เข้ามาดึงไว้นี่ ฮวบหายนะจ๊ะ คุณพ่อจะอรุณชอุ่มผลเนาะ ปังๆ อย่าพ่อจ๋า ปังๆ ขอให้พ่อสำเร็จผ่านไวๆ เด้อพ่อเด้อ ถ้าเห็นก็เข้าหากันจ้ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์เนาะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจดีๆ จ้ะ 2 ชั่วโมงยาว เอ้ย 1 ชั่วโมงยาวไป บ่ฮอด 2 ชั่วโมงดอก เดี๋ยวก็เข้างานเขาเด้อ ผ่องพรรณก็ยังบ่ทันดันดอกจ้ะแม่จ๋า ยังบ่ทันได้ดันเจ้าของดอกจ้ะ เพราะว่าปล่อยให้ระบบเพิ่นจับได้ก่อนจ้ะ ว่าผ่องพรรณส่งงานแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไลฟ์ 3 ทุ่มก็ไปนั่งหลับนำกันเนาะพี่วันเนาะ 3 ทุ่มก็ไปนั่งหลับนำกันคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ ขอบคุณ 8 ล้านดวงตาเปิดค่าการมองเห็นให้ผ่องพรรณนะจ๊ะเด้อ ร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเนาะ อันนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วจ้ะ สวัสดีรอบห้องจ้า สวัสดีเช่นกันจ้ะพี่สาว เลิฟมากมาย กินข้าวไปเนาะพี่วันเนาะ กินข้าวหรือยัง 1 ชั่วโมง เปิดตาเปิดใจจ้ะแม่จ้า <coughs> มื้อนี้บ่เห็นแม่ดอกไม้ บ่ได้เข้าไปหาช่วงไลฟ์จ้ะ เข้าไปย้อนหลัง ได้ดึงไว้ บ่นานเกินรอจ้ะ จบทุกคนพี่น้องจ้า จบทุกคน สิช้าสิไวส่ำนั่นล่ะ สวัสดีสุภวัฒน์ แม่นลงทงลงทาก็เปิดตาไว้จ้ะ น้องเห็นเด้อ <coughs> ลงทงลงทาก็เปิดตาไว้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เปิดตาไว้ นั่นล่ะ ง่วงยามใดก็นอนเด้อแม่กิดเด้อ ง่วงยามใดก็นอนจ้ะ สวัสดีคุณยายนิดจ้า พี่จันก็สวัสดีแม่ยายนิดเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เป็นกันจ้ะ ขอตัวกินข้าวจัดไปจ้ะแม่ยา ขอบคุณหลายๆ จ้ะแม่จ๋า กินข้าวเด้อแม่เด้อ ตามสบายจ้ะ ชวนกับแม่มะลิวัลย์ แม่นจ้ะ แม่สมดี แม่นจ้ะ <coughs> อากาศเปลี่ยนคน อากาศเปลี่ยนร่างกายก็ต้องดูแลเพิ่มขึ้น กินน้ำอุ่นหลายๆ เนาะ ช่วงนี้ก็จ้าเนาะ สวัสดีพี่แม่บ้านก็ทักทายเด้อจ้ะเด้อ พี่แม่บ้านก็ทักทายรักๆ แม่กิดเด้อจ้ะเด้อ รักๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ทักทายรักๆ ทักทายค่ะ รักๆ กิด ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีจ้าเนาะ เมลเลยก็สวัสดีแม่กิดเช่นกันจ้ะ แม่กิดมีธุระ มีธุระเลยมาช้าจ้า แม่จ๋า ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ วินไหน ฝากเหรอ ว่ากันจ้ะ ใครไม่ว่างก็ไม่ว่ากัน หลายๆ คนก็ยังบ่ทันว่างมา ก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ้า ผู้ใดเห็นกันก็แวะเข้ามาทักทายได้ เป็นเปิดตาเปิดใจให้กันเนาะ เมื่อยจังใดดอกก็บอกบ่ถูกเนาะ ทรงคือสิเป็นไข้นั่นล่ะ <coughs> ในกลุ่มในชุมชนจ้ะ ต้องเข้ามา เข้าระบบใหม่จ้ะ ก็ต้องปรับแหน่นึง สวัสดีคุณอมรเทพจ้าเนาะ มีงานก็ส่งงานจ้ะ ผู้ใดเห็นงานก็ชมให้แหน่เด้อ บ่เห็นก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้ก็สิส่งงานน้อยลงแหน่จักหน่อยจ้ะ ชั่วโมงก็แป๊บเดียวนั่นแหละจ้ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว นี่ก็ผ่านไปเกือบ 20 นาทีแล้วเนาะ แป๊บเดียว เที่ยง บ่ายโมงก็เข้างานเก่าเหมือนเดิมจ้ะ เที่ยงทุกวันจ้ะ บ่เว้นวันหยุดราชการเด้อพี่น้อง มาทุกมื้อ มาทุกมื้ออีหลี อ่อนอัวอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อ่อนอัวไปเรื่อยๆ จ้ะ สวัสดีจ้ะพ่ออมร ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ เปิดตาเปิดใจจ้ะพ่อจ้า ได้กินข้าวไปเนาะพ่อ คุณพ่อกินข้าวไปเนาะเที่ยงนี่ ดีทุกคนจ้ะ มาเข้ากลุ่มก็ดี มาเข้ากลุ่มก็ดี แต่ว่าช่วงนี้ระบบเพิ่นยังบ่ทันจับพองๆ เด้อ พองพันเปลี่ยนระบบใหม่จ้ะ มาตั้งระบบ <coughs> สะสมคือเก่าล่ะจ้ะ จักว่าสะสมหรือสะสางหรอกจ้ะ ถอยออก ถอยออก <coughs> กะม่วนคือเก่านั่นล่ะวะ ถอยออก ถอยออก กะม่วนคือเก่านั่นล่ะวะ เลยจ้ะ เอาไม้งามนี่ล่ะไปดันไว้แม่จ้ะ ไม้งามไปดันไว้เลยเนาะ ช่วงนี้ของพองพันยังบ่ทันขึ้น ระบบเพิ่นยังบ่ทันบึ้มจ้ะ เอาแบบพริกเหลียวบ่เห็นเส้นมะละกอเลยจ้ะพี่สาว ของแท้จ้ะ ของแท้ ของแท้ จัดไปจ้ะ ชั่วโมงก็แป๊บเดียวนั่นแหละจ้ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว นี่ก็ผ่านไปเกือบ 20 นาทีแล้วเนาะ แป๊บเดียว เที่ยง บ่ายโมงก็เข้างาน อร่อยเหมือนกัน ข้าวเหนียวจิ้มปุ้ยแซ่บแล้วคาบอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ ก้อยบักม่วงใส่กะปอมของเนาะ แต่พ่อสิเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองก็คือยอมรับหม่องนี้จ้ะ ต้องเป็นคือผ่องพรรณนี่ล่ะเนาะ ถ้าเคยขึ้นยังไงคือบ่ขึ้นไล่ ออกทุกเดือนจ้ะ ขอให้เฮาก้าวออกจากบ้านเข้าที่ทำงานขึ้นนั่นคือว่าเฮาได้แล้ว หรือว่าเฮาได้แล้วจ้ะ มื้อนี้ศรีสะเกษฝนตกบ่จ้ะพี่จาน พาลูกน้องไปหาเก็บหนูในนาแล้วบ่ ส่งกำลังใจ รับกำลังใจจ้ะพี่สาว ขอบคุณมากมาย โปรไฟล์จ้า ที่เข้ามาตอนนี้แล้วเข้ามาย้อนหลังนำเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ยาวไปคือเก่าแล้ว บ่เห็นก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ้ะ ม่วน ตื่นแล้วก็นอนบ่หลับอีกดอกอีหลี พักผ่อนหลายๆ แม่นจ้ะ แม่นๆ พี่จัน พักผ่อนหลายๆ จ้ะ ลอยๆ อยู่จ้ะ ลอยจ้ะ พ่อกิ๊กก็สวัสดีแม่ สวัสดีครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ตอบกลับแม่สมดีเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ พ่อๆ แม่ๆ บ่เข้ามาในไลฟ์สดผ่องพรรณนี่ คือว่าผ่องพรรณนี่จมกว่านี้จ้ะ ลงไวกว่านี้จ้ะ มื้อละสี่แดงห้าแดง บ่ต่ำกว่านี้จ้ะพ่อจ๋า แม่สมดีก็สวัสดีแม่อุไรจ้ะ สวัสดีพ่ออดุลค่ะเนาะ แม่จันพรก็สวัสดีพ่ออดุลเช่นกันจ้ะ ช่วงพักเบรกพักเที่ยงก็สิประมาณนี้ เวลาเร็วจ้ะ เวลา ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณทุกๆ โปรไฟล์เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาเปิดตาเปิดใจผ่องพรรณเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ รักมากมาย รักๆ กอดๆ ทุกคนจ้ะพี่น้องจ้ะ เลิฟๆ เลิฟๆ จ้ะ คุณพ่อกินไปเนาะ คุณพ่อจ้ะ กินข้าวไปจ้า ตำบักม่วงตำแซ่บๆ เนาะพ่อเนาะ ข้าวเหนียวจิ้มก็แซ่บคือกันจ้ะพ่อจ้ะ แม่สมดีก็สวัสดีแม่อุไรจ้ะ สวัสดีพ่ออดุลค่ะเนาะ แม่จันพรก็สวัสดีพ่ออดุลเช่นกันจ้ะ ช่วงพักเบรกพักเที่ยงก็สิประมาณนี้ เวลาเร็วจ้ะ เวลาเดิมจ้ะ ทักทายกันวันนี้แจ่มใส มื้อนี้มันเป็นเมื่อยๆ เว้าจังได๋ลูกพ่อจ้ามื้อนี้ ขอจับมือกับพ่ออมรเทพเด้อจ้ะเด้อ จับไม้จับมือกันไว้จ้า กอดๆ กันไว้เด้อแม่เด้อ แม่ย่าหลานหลายรู้สึกว่ายังบ่ทันจบแม่นบ่แม่จ๋า แม่ <coughs> สวัสดีครับเนาะ พ่ออดุลกับสวัสดีแม่กิ๊ดเช่นกันจ้ะ สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ จ้ะพ่อจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ กินให้แซ่บ กิน ตกแต่อันช่วงบ่ายๆ ทางแลงก็บ่ตก ว่าแต่แม่นสิตกอีกก็บ่ตกจ้ะ มื้อนี้มื้อเช้าก็แดดฮ้อน แดดร้อน สิได้มีแฮง พี่ว่างก็นอน ก็นอนเว้นเช่นกัน จัดไปจ้ะแม่จ๋า ว่างยามใดก็นอนจ้ะ อายุหลายแล้วก็คือยังเด็กน้อยนะจ้ะ บ่ว่าผู้ใดดอก ผ่องพรรณผู้หนึ่งหน่อยนะพี่น้องจ๋า แม่บ้านบางมวลจ้า ทานให้อร่อยนะจ้า แม่กิดว่าเนาะ <coughs> แม่กิดบอกแม่พี่แม่บ้านกินให้แซ่บๆ เด้อพี่ นั่นล่ะ ง่วงยามใดก็นอนเด้อแม่กิดเด้อ ง่วงยามใดก็นอนจ้ะ สวัสดีคุณยายนิดจ้า พี่จันก็สวัสดีแม่ยายนิดเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีจ้ะพ่ออมร ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ เปิดตาเปิดใจจ้ะพ่อจ้า ได้กินข้าวไปเนาะพ่อ คุณพ่อกินข้าวไปเนาะเที่ยงนี่ หลายๆคนแต่ผู้ใดไปหาไก่ย่างกับบางเทื่อไก่ย่างก็ย่างบ่ทันพี่น้องจ๋า ไก่ย่างก็ย่างไม่ทัน ช่วงพักเบรกพักเที่ยงคนก็รุมหลายแล้ว ส้มตำแฮง ธนัญญาด้วยนะจ้า เลิฟๆ จ้ะ ขอบคุณสองโปรไฟล์จ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ้า รักๆ กอดๆ คือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ ยาวไปคือเก่า ก็ท้อถอย อย่าท้อถอยเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดตอนที่เฮาอยากเฮ็ดเนาะ คิดพ้อตอนที่เฮาอยากเฮ็ด อยากเปิดโหมดนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เฮาเฮ็ด เฮาก็สู้อด เก็บสาดแล้วแม่จ๋า แดดก็เริ่มแอมแซมมาอีกแล้วจ้ะ เก็บสาด สวัสดีจ้าเนาะ แม่สมดีก็สวัสดีแม่กิดจ้า ขอบคุณหลายๆ ธนัญญาด้วยนะจ้า